ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแคว
ช่วงเพลงฮิตติดชาร์ตสนับสนุนโดย เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ดังเพราะฮิต ร้อยเปอร์เซ็นต์
สวัสดีคร
สวัสดีครับผั
บ
มดีเจจิราครับ
ดีเจชัชชัชชนกรครับพวกเราสองคนนะฮะดีเจจากคลื่นเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยนะฮะ
เจอหน้าพวกเราสองคนดีใจไหมฮะดีใจสิเพราะว่าผมยังดีใจเลยคุณฮะช่วงที่ผ่านมาโอ้โห
ครับ หืม
เกือบไม่รอดแต่ว่านี่คือรอดมาได้จากโควิด สิบเก้า นะฮะ
อ๋อ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
มีคำแนะนำดีจากคุณหมอทวีสินนั่นเองบอกพวกเราในช่วงเย็นทุกวันทุกวันทุกวันว่า
อืม ว่า
กาดอย่าตกนะจ๊ะเอ
เออ
อเป็นไงฮะคุณกาดตกไหมฮะ
เหมือนมวยเลยอ่ะ
<laughs>
ช่วงนี้ผมก็กาดไม่ตกเหมือนกัน
ดีมากกาดอย่าตก
อุปกรณ์พร้อมเลย
ยังไงก็คุณฮะอีแออีแออีแอเอาคนละกาดกัน
เอาจริงนะทุกวันนี้ผมใส่มาแอสอะนะฮะหน้ากากอนามัยอะประมาณ
เออ ครับ
สองสาม ชั้นเลย
ดีมากเพราะว่าเป็นวิธีการที่ถูกต้องมากๆเลยนะครับเราต้องมีอุปกรณ์ให้ครบมือไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้ากากเองหรือว่าจะเป็นเจลแอลกอฮอล์เองนะครับผมนี่คือสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเพลงฮิตติดชาร์ตนั่นเองนะครับมีผลงานเพลงฮิตฮิตติดชาร์ตมาให้ฟังกันด้วยมาให้ชมกันด้วยนะครับ
อืม ครับ อืม และ ครับศิลปินของเรานะฮะท่านแรกเลยต้องบอกว่าคุณเนี่ยเป็นแฟนคลับเขา
แน่นอนฮะผมชอบมากเลยเป็นแชมป์จากเวทีไมค์ทองคำด้วยนะครับน้องฟอร์มนั่นเองนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเวลาจัดรายการนะคุณผู้ชมนะแม่แม่เนี่ยขอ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 เพลงน้องฟอร์มฟอร์มตัวเป็นคนเก่งนั่นเอง
ค่ะ อือหือ อืมนี่ขอเหมือนกันครับ
ครับ
ขอยาวอย่างนี้เลย
ขอเพลง
ไม่พูดดีกว่า
<laughs>
<laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าอีกหนึ่งศิลปินครับนะสาวลูกทุ่งเลยนะครับฝนธนสุนทรมากับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าเสดิร์ดดิ้นฮะ
ครับ เออในช่วงก่อนหน้านี้นะฮะหลายๆคนอาจจะได้ชมแบบว่าเต็มไปแล้วเออได้แบบสนุกกับพี่ฝนแบบเต็มๆเลยวันนี้เลือกมาหนึ่งผลงานเพลงนั่นก็คือสะเดิดดิ้นเอ้าสะเดิดดิ้นเอ้าเอ้าเอ้า
ครับ ตึมตึม ตึมตึม
<laughs> เต้นจนวิ่นพ่อแล้วพี่ดอกครับหลายๆคนบอกว่าพอแล้วพอแล้วอยากดูอยากชมละได้เลยงั้นห้ามพลาดกับสองท่านฟอร์มไมค์ทองคำและ
ฝนธนสุนทรไปเลยคร
จวดจวดจวดจวั
บ
ด
จะพยายามไม่ให้เสียน้ำตา เพื่อรักษาฟอร์มถึงจะเจ็บแค่ไหนก็ยอมขอฟอร์มตัวเป็นคน เก่ง ใจดวงนี้มันเจ็บรู้ไหม แต่คงทำได้แค่เดินกลับมา ถึงรักมากแค่ไหน จะไม่ให้เธอเห็นน้ำตา รู้เพียงแต่ว่า ฉันทำดีที่สุดแล้ว เขาเป็นคนดีที่แสนคู่ควร จะไม่ขอรบกวนเธออีกต่อไป วอนให้เขาดูแลเธอ อย่าทำให้เสียใจ เพราะฉันห่วงใย ถึงไม่ได้ครอบครอง เห็นเธอกับเขาเข้ากันอย่างนี้ตัดภาพกลับมาหาฉันอีกทีฉากนี้ จะต้องแสดงว่ายังไหว มากจะพยายามไม่ให้เสียน้ำตา เพื่อรักษาฟอร์มถึงจะเจ็บแค่ไหนก็ยอมขอฟอร์มตัวเป็นคนเก่ง ความรู้สึกข้างในเก็บไว้เองนักเลงพอพร้อมที่จะทนไว้ ถึงจะรักเธอนั้นสักเพียงใดแต่หัวใจก็คงยังไม่พร้อมขอฟอร์มตัวเป็นคน เก่ง เห็นเธอกับเขาเข้ากันอย่างนี้ตัดภาพกลับมาหาฉันอีกทีฉากนี้ จะต้องแสดงว่ายังไหว ว่าจะพยายามไม่ให้เสียน้ำตา เพื่อรักษาฟอร์มถึงจะเจ็บแค่ไหนก็ยอมขอฟอร์มตัวเป็นคนเก่ง ความ รู้สึกข้างในเก็บไว้เองนักเลงพอพร้อมที่จะทนไว้ ถึงจะรักเธอนั้นสักเพียงใดแต่หัวใจก็คงยังไม่พร้อมขอฟอร์มตัวเป็นคน เก่ง ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับจากแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับ
เอาละค่ะเพลงต่อไปนี้เป็นมิติใหม่ของฝนธนสุนทร ฝนเป็นคนอุดรนะจ้า หูจักคำว่าเสดิร์ดดินบ่ อ้าวงั้นลุกขึ้นมาเสดิร์ดดิ้นกันเลย วู้โอ้โหชุดเจ็บมาก พร้อมไป เฮ้เฮ้เฮ้ ให้ไปเรียนละหนูก็บ่ตั้งใจฟังเพลงเต้นไปก็ยังว่าใครแน่ หนูมักมวนเด้อค่ะอีแม่เปิดพ่อ หนูอยาก ได้ฟังลำละหนูก็แห้งโตไก่ได้ฟอนมวนลายละสายแดนรำพัน การบ้านหนูสิเฮ็ดทั้งวันหนูสิขยันขันได้ฟังลำเพลินสะเดิดดิน สะเดิดดิน ฟ้อนจนวินได้ยินแล้วหาวสะเดิดดิน สั้นดอกว่า ที่แม่จ้าหนูบ่ได้ตัวได้ฟังลำสิเอาเกรดสีทุกตัวได้ฟังลำสิเอาเกรดสีทุกตัวหนูบ่ได้ตัวจ้าคุณแม่ขา ฟังเพลงขักไก่และยังว่าใครแน่ หนูมักมวนเด้อค่ะพี่แม่ขอร้องละแม่หนูขอฟังลำเพลินสะเดิดดิน สะเดิดดิน ฟ้อนจนวินได้ยินแล้วหาวสะเดิดดิน สั้นดอกว่า ที่แม่จ้าหนูบ่ได้ตัวได้ฟังลำสิเอาเกรดสีทุกตัวได้ฟังลำสิเอาเกรดสีทุกตัวหนูบ่ได้ตัวจ้าคุณแม่ค่ะ อ้าวยาว เออ เอ๊ะเอ๊ะเอ้ย สะเดิดดิน ดิน ดินดินฟ้อนจนวินได้ยินแล้ว สะเดิดดิน สั้นออกมา ที่แม่จ๋าหนูบ่ได้ตัวได้ฟังลำสิเอาเกสีทุกตัว ได้ฟังลำสิเอาเกสีทุกตัวหนูบ่ได้ตัวจ้าคุณแม่ค่ะ สะเดิดดิน สะเดิดดิน ฟ้อนจนวินได้ยินแล้วหาวสะเดิดดิน สั้นออกมา ที่แม่จ๋าหนูบ่ได้ตัวได้ฟังลำสิเอาเกสีทุกตัว ได้ฟังลำสิเอาเกสีทุกตัวหนูบ่ได้ตัวจ้าคุณแม่ค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ้ย
สุดเหวี่ยงกันจริง ๆ เลย
โอ้เดี๋ยว
จบแล้วฮะ จบแล้ว
อ่ะจบแล้วเหรอคะ
ครับ
สนุกไหมเอ่ย ถ้าเกิดสนุกนะครับ ช่วงต่อไปก็ห้ามพลาดเช่นกันกับคุยกันหลังเวที
ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแควร์